หูเป็นอะไร หูขี้ดื้อละสิ ไปมุดเอะนั่นมาบ่ ฮะ หูขาดหูสอยหมด พูดล่ะ ขี้ดื้อแห้ง เพื่อนๆคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ท้องทุ่งนานะคะ มาเก็บเห็ดแล้วก็มาเลี้ยงวัวกับยายนะคะ คุณผู้ชม เออจะบอกว่าสถานที่นี้นะคะ ก็เป็นที่นาของญาติๆแหละค่ะ ตอนเป็นเด็ก ดิฉันก็มาเลี้ยงวัว เลี้ยงควายอยู่แถวนี้แหละค่ะ แล้วก็มาเก็บเห็ด มาหา หากบหาเขียด หาหอยขุดหอยนะคะ เพื่อไปทำอาหารเช้าอาหารกลางวัน หรืออาหารเย็นนะคะ คุณผู้ชมมองไปจะเห็นท้องทุ่งกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็ที่เห็นป่าพวกนั้นอ่ะ ป่าพวกนั้นก็จะมี มีเห็ดออกนะคะ มีเห็ด มีดอกกระเจียวนะคะ เพราะว่าจะเป็นพื้นที่สูงขึ้นไปนะคะ ค่ะ จะสามารถหาอาหารได้หลายชนิดค่ะ ถ้าเราต้องการจะกินพวก ปูปลานะคะ ก็อยู่ด้านล่างนะคะ ที่มีน้ำนะคะ แอ่งน้ำนะคะ สมัยเป็นเด็กนะคะ ถ้าต้องการจะกิน หน่อไม้นะคะ ก็ไปตามต้นต้นไผ่นะคะ แล้วก็ต้องการจะกินเห็ดกระเจียว ดอกกระเจียว นะคะ หรือว่าอีลอก หรือว่าจะเป็นเห็ดนะคะ ขึ้นข้างบนเลยนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตของคนอีสานนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาสารคามนะคะ ค่ะ ก็นี่คือต้นมะขามนะคะ ของยายนะคะ ค่ะ ก็เป็นญาติๆกันค่ะ ก็คือเมื่อก่อนนี่จะมีเถียงนาน้อยอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะนอน นอนพักผ่อนนะคะ พักผ่อนมาเข้าร่มเนาะ กินอาหารกลางวันนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เถียงนาน้อยก็หายไปแล้ว เพราะว่าคงจะปรับพื้นที่ไปอยู่ด้านนู้นเนาะ ค่ะ ตอนนี้ท้องทุ่งก็ยัง เหมือนเหมือนกับเมื่อก่อนนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เห็นแล้วก็ เปลี่ยนแปลงไปก็คือจะมีประชาชนนะคะ มาสร้างบ้านอยู่ที่นาของเขาเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ ก็จะมีคอกวัวอะไรที่เขาย้ายออกมาจากในหมู่บ้านเนาะ ค่ะ มองไปด้านนู้นนะคะ แล้วเขาก็ขุดสระนะคะ ปลูกผักรอบๆนะคะ แล้วก็มีคอกวัวอยู่ที่นานะคะ ค่ะ ก็เป็นการปศุสัตว์นะคะ เอาไว้ที่พื้นที่โล่ง พื้นที่นาแยกออกมาจากตัวตัวหมู่บ้าน ทำให้มีความสะอาดมากขึ้นนะคะคุณผู้ชม ค่ะ ตอนนี้อยู่ใต้ต้นมะขามเย็นเย็นคุณผู้ชม นึกถึงอดีต นี่ค่ะ ตอนเป็นเด็กเนาะ ก็ทำแจ่วมากินกับ กับดอกมะขามหรือว่ามะขามลูกเล็กๆอะค่ะ อืม กินดูก่อน อืม เปรี้ยวอร่อย ตอนนี้เขาก็มีลูกนะคะ แต่ว่าเขาอยู่สูง เอาไม่ เอาไม่ถึงอะ ตอนนี้เย็นมากเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้ยมาย้อนอดีต คือ คือเป็นเด็กเลี้ยงควายค่ะ <laughs> ตอนเป็นเด็กเป็นเด็กเลี้ยงเลี้ยงควายค่ะคุณผู้ชม ก็ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีคนมา มาเลี้ยงควายเท่าไหร่ แต่เราอ่ะเป็นพี่สาวคนโตของบ้านค่ะ ก็เลย เอ่อ ต้อง ต้องเป็นคนแบบทำงานหนัก ต้องเลี้ยงควาย ต้องช่วยพ่อทำนาค่ะ มันก็เลยมีความทรงจำเกี่ยวกับนาเยอะมาก ความทรงจำเกี่ยวกับท้องทุ่ง แล้วก็ วัวควายนะคะคุณผู้ชม แล้วก็การทำมาหากิน คือการหาอาหารนะคะ ก่อนที่จะไปโรงเรียนน่ะ ก็ต้องมาหาก่อนนะคะคุณผู้ชม หาอาหารก่อนไปโรงเรียน แล้วก็ ดูมะขามค่ะ ตอน ตอนหลังเลิกเรียนก็ไปหาอาหารอีก เพื่อที่จะไปเอาวัวเอาควายเข้าคอกนะคะ นี่ค่ะ มะขาม มะขามลูกเบ้อเร่อเลย แต่ว่าไม่มีไม้สอย เขาสุกแล้วค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนรุ่นเป็นดอก โอเคค่ะเพื่อนๆ ค่ะ วัวก็นี่แหละเอาวัวมาผูก กินหญ้านะคะ เดี๋ยวน้องเขยก็จะมาทำการเอา เอาเข้าไปกินน้ำนะคะ ที่บ่อของญาตินะคะ ค่ะ ตอน ตอน ตอนเที่ยง ตอนกลางวันนู่นเนาะ ช่วง เอานี้ก็กำลังเช้าอยู่ค่ะ ประมาณสี่โมงเช้านะคะ ค่ะ มา มาเก็บเห็ดวันนี้ ก็ได้ไม่เยอะมาก เพราะว่า สงสัยคนเก็บไปแล้วนะ อันนี้ญาติเอามะม่วงให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดแทดวันนี้ <laughs> ได้ไม่เยอะคุณผู้ชม วันนี้วันที่สิบห้าพฤษภาคมนะคะ โอเคนะคะ จะกลับแล้วนะคะ ญาติเอามะม่วงให้ แล้วก็ อะไรนะบักอึด้วย ขนุน มะม่วงนี่สุกคาต้นนี่ โอเค ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ให้ชมท้องทุ่ง เคยเป็นเด็กเลี้ยงควายตอนนี้ก็เป็นเด็กเลี้ยงวัวนะคะคุณผู้ชม พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ